ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่อง การอนุรักษ์และสืบสานการทอผ้าชนเผ่าลาหู่ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง บ้านลาหู่ ปางมะขามป้อม สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชยปราการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านลาหู่ปางมะขามป้อม ตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชนบนพื้นที่สูง ที่มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชนเผ่าลาหู่ การสำรวจและสภาพปัญหา จากการสำรวจข้อมูลและสภาพปัญหาของชุมชนบ้านลาหู่ปางมะขามป้อม พบว่าภูมิปัญญาการทอผ้าของชนเผ่าลาหู่เริ่มเลือนหายไป เนื่องจากเป็นงานที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และความประณีตสูง เยาวชนรุ่นใหม่หันไปประกอบอาชีพที่มีรายได้แน่นอนกว่า ทำให้ไม่มีผู้สืบทอดการทอผ้าลาหู่เช่นในอดีต การดำเนินงานและแนวทางแก้ไขปัญหา ครูสสช จึงได้นำปัญหานี้เสนอศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชยปราการ และร่วมกันวางแนวทางแก้ไข ด้วยการจัดกิจกรรม การอนุรักษ์และสืบสานการทอผ้าชนเผ่าลาหู่ โดยเชิญปราชญ์ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น มาเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดเทคนิคการทอผ้า ให้กับกลุ่มผู้เรียน เยาวชน และประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างความเข้าใจและปลุกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาชาวลาหู่ กระบวนการเรียนรู้และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น กิจกรรมการเรียนรู้เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่การปั่นด้ายจนถึงการทอผ้าด้วยกี่พื้นบ้าน ฝึกฝนการสร้างลวดลายเฉพาะของชนเผ่าลาหู่ ซึ่งแต่ละลายสะท้อนถึงเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความเชื่อของบรรพบุรุษ ผลจากการดำเนินงานทำให้เยาวชนในชุมชนกลับมาสนใจการทอผ้ามากขึ้น